เจ้าแม่กวนอิมนะครับตามตำนานของชาวจีนเนี่ยเชื่อว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คือหมายความว่ายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังไม่ได้พ้นทุกข์เหตุผลที่ยังไม่ได้พ้นทุกข์เพราะว่าท่านปรารณาตัวว่าท่านจะยังไม่ยอม เขาเรียกว่ามรรคผลบรรลุมรรคผลหรือบรรลุนิพพานจนกว่าจะช่วยให้ ปวงชนทั้งหลายนะครับพ้นจากทุกข์ก่อน เพราะฉะนั้นคำว่ากวนอิมเนี่ยแยกเป็นสองคำกวนเนี่ยแปลว่าสดับรู้อิมเนี่ยแปลว่าสำเนียงหรือเสียง รวมกันคำว่ากวนอิมเนี่ยจึงแปลว่า ผู้สดับฟังเสียงแห่งความทุกข์ร้อนของปวงประชาทั้งปวงทำไมเราถึงมีองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม เริ่มต้นเนี่ยจะมีขบวนหล่อโก้และขบวนดนตรีจีนต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีการถือธงประดับต่างๆเพื่อความสวยงาม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2507 นะครับ ขบวนแห่ของเราเนี่ยมีชื่อเสียงมากในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความโด่งดัง ก็เลยมี คนที่อยู่ในร่วมขบวนเนี่ยคิดว่าเราน่าจะมีตัวละครอะไรที่มันมากขึ้นไปกว่าหล่อโก้สิงโตซึ่งมันมีมานานแล้วก็เลยคิดที่จะทำ ขบวนแห่มังกรทองขึ้นมานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเมืองเราที่เรียกว่าเมืองมังกรก็เพราะขบวนแห่มังกรทองเนี่ยที่เราอยู่ในร่วมขบวนขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ PAKNAMPHO นี่แหละนครสวรรค์เลยได้ชื่อสมญานามอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองมังกร คราวนี้ พอมีแห่มังกรปุ๊บ ก็เป็นที่มาต่อมาที่ให้มีขบวนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนื่องจากเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยในประวัติเนี่ยท่านปราบมังกรซึ่งพยศดุร้าย แล้วก็มังกรตัวนี้เนี่ย เรียกว่า บันดาลให้เกิดฝนแล้งนะครับแล้วก็ทำทุกขพิฆภัยต่างๆให้แก่ประชาชนเจ้าแม่กวนอิมก็เลยทรงไปโปรดแล้วก็ปราบแล้วมังกรก็เลยยอม เอาตัวเองเขาเรียกว่าเป็นเทพบริวารเป็นพาหนะให้องค์เจ้าแม่กวนอิมเวลาเสด็จเดินทางไปไหนมาไหน เพราะฉะนั้นเมื่อมีขบวนแห่มังกรก็มีชาวจีนอยู่ที่อยู่ในตลาดคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราน่าจะมี องค์เจ้าแม่กวนอิมมาแห่ก็คิดกันไปต่างๆนานาครับ ตอนแรกว่าเอารูปสักการะท่านมาแห่ดีไหมบางคนก็บอกเอ้ยไม่ดีแล้วเพราะว่าหนึ่ง องค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยท่านเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วขบวนแห่นี้ชื่อว่าอะไรขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ PAKNAMPHO ท่านถ้าเอาเทพที่สูงกว่าพระองค์เจ้าแม่พ่อแม่ PAKNAMPHO มาเป็นเทพประธานก็จะกลายเป็นเทพประธานไปโดยเลย ก็จะไม่กลายเป็นขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ PAKNAMPHO แล้ว แต่ก็อยากได้ก็เลยถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงล่ะ ที่จะมี เขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เลือกองค์สมมติเจ้าแม่กวนอิมสิ ซึ่งไม่ใช่เทพเป็นคนแต่เป็น symbolic หรือเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าแม่กวนอิม แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดๆก็คือตั้งแต่มีขบวนองค์สมมุติมาเนี่ย ก็ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแต่ตัวผู้เข้าสมัครเองแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์เพราะสังเกตได้เลยว่าขบวนองค์สมมุติเนี่ยจะเป็นขบวน อันดับหนึ่งหรืออันดับสองนะครับที่ได้รับการถ่ายภาพมากที่สุด
ผู้ที่จะเป็นองค์สมมุติได้นั้นจำเป็นต้องโยนไม้เสี่ยงทายแล้วได้ลำดับตามที่กำหนดคือโยนครั้งที่หนึ่งได้คว่ำอันหงายอันเราเรียกว่าเส่งหรือเส่งคือสำเร็จ แล้วโยนครั้งที่สองก็ได้เหมือนกันคือคว่ำอันหงายอัน เราเรียกว่าหน่อเส่งหรือสำเร็จคู่ นะครับ เสร็จแล้วโยนครั้งที่สามเนี่ย ต้องได้เป็นไม้คว่ำทั้งคู่เราเรียกว่าอุ้งแน่นอนแปลว่าสำเร็จได้แน่นอนนะครับถ้าโยน3ครั้งผิดไปจากอันนี้เนี่ย ตามกติกาเนี่ยเราเรียกว่าเจ้าไม่เลือกหรือคือใช้ไม่ได้
ก็การอธิษฐานเนี่ยถ้าจะให้สำเร็จเนี่ยผมแนะนำนะสำหรับอากงอาม่าบ้านเราหรือเจ้าพงเจ้าพ่อเจ้าแม่PAKNAMPHOนะครับอย่าบน ท่านไม่ได้ชอบบนแต่ท่านชอบจิตศรัทธาศรัทธาคือเราเนี่ยอยากจะเป็นองค์สมมุติเรามีความศรัทธาจริงๆอยากจะให้ครอบครัวที่ลำบาก คืออยากจะให้ครอบครัวที่ประสบปัญหาอยากจะให้ชีวิตตัวเองเนี่ยประสบความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันอยู่ที่ศรัทธา
สิ่งที่เรายึดเหนี่ยวกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือความศรัทธาที่มีต่อองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่PAKNAMPHOนั่นเองนะคะ
ใช่
นั่นขนบธรรมเนียมประเพณีของเราก็จะถูกสืบสานโดยน้องๆที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ค่ะจะได้เป็นผู้ที่ถ่ายทอดข้อมูลขององค์สมมุติต่อไป
กับคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ พี่ย่อๆให้เลยนะคะ 5 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะน้องสาวๆนะคะที่มีความประพฤติดีค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับข้อที่2นะคะน้องจะต้องมี กำเนิดที่เป็นคนพื้นเพเป็นคนนครสวรรค์นะคะเป็นลูกสาวคนนครสวรรค์ค่ะ
ลูกหลานชาวจังหวัดนครสวรรค์ ครับผม
ค่ะสำหรับข้อที่3นะคะอายุอยู่ระหว่าง 16 ถึง 20 ปีนะคะ
16 ถึง 22 ปี
16ถึง 22 ปีบริบูรณ์
ค่ะ
ข้อที่ 4 นะคะ น้องๆต้องไม่เคยเป็นองค์สมมุติของที่ไหนมาก่อนนะคะ
อ๋อต้องเป็นที่นี่ที่เดียวที่แรกด้วย
ต้องเป็น ที่เราจะปีแรกของที่นี่อย่างเดียวค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ น้องๆจะต้องมีความพร้อมในการที่จะถือศีลกินเจ ตั้งแต่ นะคะ เริ่มตั้งแต่ 3 วันก่อนที่เราจะทำการคัดเลือกองค์สมมุตินะคะ และในกรณีที่น้องได้รับคัดเลือกเป็นองค์สมมุติแล้ว น้องจะต้องพร้อมที่จะถือศีลกินเจตลอดจนกระทั่งเราหมดวาระการเป็นองค์สมมุติค่ะ